ติดตามข่าวพาดหัวกันก่อนนะคะเริ่มต้นจากนายกรัฐมนตรีประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงมอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้หรือว่าสปก.กปต.นะคะพิจารณาการประกาศเคอร์ฟิวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้านพลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติยืนยันว่าขณะนี้ฝ่ายทหารยังไม่จำเป็นต้องประกาศเคอร์ฟิวใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยจะประชุมหาข้อสรุปอีกครั้งในวันที่15กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เครือข่ายองค์กรเกษตรกรแห่งประเทศไทยชุมนุมหน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารอาคารสงเคราะห์เรียกร้องให้ปรับกฎเกณฑ์เหมือนธนาคารพาณิชย์เพื่อแก้ปัญหาหนี้ของสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกว่า 500,000 รายมูลค่าหนี้กว่า 60,000 ล้านบาทโดยให้ขายหนี้ที่เตรียมขายทอดตลาดในราคา50%ของเงินต้นปรับลดเงินต้นให้เหลือ30%รวมทั้งขยายเวลาทอดตลาดบ้านที่ดินจาก6ปีเป็น10ปีล่าสุดการเจรจายังไม่ได้ข้อสรุปนะคะแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นยังคงปักหลักอยู่ที่หน้าธอส.ประมาณ 2,000 คนค่ะ นางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์เข้าพบนายกรัฐมนตรีขอบคุณที่ช่วยให้พ้นจากการคุมขังในกัมพูชาพร้อมขอให้เดินหน้าช่วยนายวีระสมความคิดที่ขณะนี้มีหลายโรครุมเร้าขณะที่นายกรัฐมนตรีรับปากที่จะประสานงานกับรัฐบาลกัมพูชาต่อไปจากที่ก่อนหน้านี้เคยเจรจาให้แล้วแต่ว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขของกัมพูชาที่ต้องได้รับโทษ2ใน3ก่อน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งด่วนให้สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบางรักที่ปรากฏในคลิปเรียกรับผลประโยชน์หรือว่าแตะเอียจากร้านตัดเสื้อผ้าย่านสี่พระยามาช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล30 วันพร้อมสั่งขัง3วันส่วนดาบตำรวจ2นายที่ปรากฏอยู่ในคลิปด้วยก็ถูกขังไป30 วันค่ะ สภาธุรกิจตลาดทุนไทยเชิญผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมแสดงวิสัยทัศน์โดยนายโคสิตสุวินิจิตผู้สมัครหมายเลข10ชูนโยบายให้มีการทำงานทั้งเอกชนและราชการ24 ชั่วโมงเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการติดต่อราชการและธุรกิจกับโลกขณะที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญผู้สมัครหมายเลข9เน้นแก้ปัญหาคุณภาพชีวิตการจราจรติดขัดลดอาชญากรรมประสานงานกับตำรวจผู้ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวกรุงเทพมหานครด้านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้สมัครหมายเลข16ยืนยันว่ามีนโยบายที่จะทำให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งโอกาสของทุกคนและเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของอาเซียนเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกส่วนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทผู้สมัครหมายเลข11จะทำให้กรุงเทพเป็นมหานครแห่งการท่องเที่ยวเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการเกษตรและนายสุริศสยามวาลาผู้สมัครหมายเลข17จะวางผังเมืองให้ทุกเขตสามารถเป็นสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ค่ะ ปิดท้ายกันนะคะสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่16องค์พระประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกทรงประกาศจะสละตำแหน่งในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นับเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกในรอบเกือบ 600 ปีที่ทรงประกาศสละตำแหน่งโดยทรงระบุเหตุผลว่าพระชนมายุ 85 พรรษาเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการปฏิบัติพระราชภารกิจค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามศูนย์ราชการแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ 20 ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
มิสุมารุให้
งานเลยเราใจ
มิสุมารุให้
อังคารนี้เพลงคิดถึงพี่ไหมปะทะเพลงรักคุณยิ่งกว่าใคร มาสเตอร์คีเวทีแจ้งเกิดอังคารนี้ 10:10 น.
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เดี๋ยวนี่พวงมาลัยมันโยกตามมือเลยเหรอ
ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
5:16 น.กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะ หลายๆคนคงมีโอกาสไปใช้บริการที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแถวแถวแจ้งวัฒนะกันบ้างโอ้โหใหญ่โตอลังการเขาบอกว่าพื้นที่เกือบ300 ไร่หย่อนไป3 ไร่นี่ก็300 ไร่แล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้บริการกันมาสักเกือบ5 ปีแล้ว ยังไม่เคยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ แล้วก็รวมถึงเรื่องราวของการออกแบบก่อสร้างศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากความทันสมัยเทคโนโลยี การประหยัดพลังงานอะไรต่างๆ แล้วกำลังจะมีการเปิดโซน มีโรงแรมมีโอ้โหเขาทำแบบเอกชนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามรายละเอียดกันว่าความน่า ประทับใจของศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เป็นอะไรอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมธนารักษ์อาจารย์ดรนฤทธิ์ชัยสูตรนะคะและท่านเป็นประธานกรรมการบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดด้วยสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณศรีบุตรครับ
ยังติดปากเรียกอาจารย์ตั้งแต่สมัยอยู่ธรรมศาสตร์นะคะอาจารย์เคยเป็นอดีตคณบดีเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์แล้วอยู่ๆก็มาอยู่กรมธนารักษ์ตอนนั้นยังแปลกใจอาจารย์มาอยู่กรมธนารักษ์แล้วก็ยังทำอีกหลายส่วน
ได้ครับ ครับ ฮะ
SME
เป็นประธาน SME Bank ฮะ
แบงค์ ด้วยโอ้โหหลายอย่างแต่ที่สงสัยคือบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์นี่ คือบริษัทอะไรคะอาจารย์คะ
ก็คือเป็นรัฐวิสาหกิจ
อ๋อ
อันหนึ่งของกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงการคลังถือหุ้น
ค่ะ
100% ก็ทำหน้าที่นะฮะในการตั้งแต่ออกแบบระดมทุนแล้วก็บริหารศูนย์ราชการ
อ๋อคือบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารศูนย์ราชการโดยเฉพาะ
เพื่ อตรงนี้แล้วก็จริงๆทำหลายอย่างนะทำบ้านธนารักษ์ทำอะไรต่างๆแล้วนะคือถ้าใช้ระบบราชการอย่างเดิมเนี่ย
ค่ะ
การขับเคลื่อนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คงจะมีปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยออกในรัฐวิสาหกิจนะฮะบริหารจัดการแบบใหม่นะฮะ
ยากเนาะช้า อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็สามารถทำศูนย์ราชการ ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่อาจจะใหญ่ที่สุดของเมืองไทยผมว่าสูสีกันอาจจะมีสนามบินสุวรรณภูมิ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ที่สูสีกันหน่อยนะฮะแต่ของเรานี่ใหญ่แบบว่ามีพื้นที่1
ค่ะ
ล้านตารางเมตร นะฮะ
อืมหมายถึงพื้นที่ใช้สอยถูกไหมคะอาจารย์คะ
พื้นที่นะฮะพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย1 ล้านตารางเมตรเป็นออฟฟิศ480,000นะฮะเป็นพื้นที่ส่วนรวม120,000 เป็นห้องประชุมเนี่ยก็
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
30,000 ตารางเมตรก็เรียกว่ามีห้องประชุม42ห้องตั้งแต่จัดได้แต่100คนจนถึง 1,200 คน
หมายถึงว่าในตัวศูนย์ราชการที่ไว้ให้บริการกับหน่วยงานราชการหรือว่าข้างนอกเอกชนก็มาใช้ได้
นะครับ เอกชนก็เข้ามาใช้ได้นะว่าเพราะว่ามีโรงแรม203ห้อง
อ๋อเอกชนก็ใช้ได้เหรอคะ ที่เซ็นทรัลใช่ไหมคะหญิงเคยไปประชุมอยู่นู่นอ่า
นะ เซ็นทรัลเข้ามาบริหารนะฮะมีที่จอดรถ 230,000 ตารางเมตร
โอ้เหรอคะ
นะฮะมีที่จอดรถเยอะด้วย
ไปจัดงานแต่งงานที่นั่นได้อะไรได้อ๋อ
โอ้สบายเลยนะฮะสบายเลยนะห้อง
หญิงก็เข้าใจว่าแบบน่าจะเป็นหน่วยงานราชการไปใช้บริการเท่านั้นอ๋อเอกชนก็ไปเช่าใช้ได้
เอกชนก็สามารถเข้ามาใช้ได้นะฮะในการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นอาคารที่เป็นความภาคภูมิใจนะฮะแล้วก็เป็นศูนย์รวมของราชการครั้งแรกเลยจริงๆเราพูดกันมาตลอดเรื่อง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
one stop service อะไรต่างๆเห่ล่านี้เนี่ย
อาใช ค่ะ
นี่แหละฮะที่นี่แหละที่จะเกิดขึ้น
ตอนนี้ไปอยู่กี่หน่วยงานแล้วนะคะอาจารย์คะ
ตอนนี้มี 36 หน่วยงานนะฮะ
โอ้36หน่วยงาน
36 หน่วยงานก็จะอย่างที่เป็นหน่วยงานใหม่ๆนะฮะเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกรรมการสิทธิ์กรมทรัพย์สินทางปัญญาสถาบันพระปกเกล้า
กรมทรัพย์สินทางปัญญา พระปกเกล้าย้ายไปอยู่ที่นู่นแล้ว
พระปกเกล้าหรือแม้แต่อย่างกรมธนารักษ์ก็ส่วน ด้านประเมินราคาที่ดินกรมสรรพากรก็มีส่วนอยู่
อ๋อ
สำนักงานสถิติแห่งชาติ ต่างๆเหล่านี้นะครับก็ไปอยู่กัน36 หน่วยงาน
หน่วยงานแล้วอ๋อ
นะครับเพราะว่าอันนี้เรียนอย่างนี้ว่าจริงๆเนี่ยกรมธนารักษ์หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือจัดสรรที่พัสดุให้หน่วยราชการเนี่ยเวลาจะสร้างออฟฟิศนี่เราจัดให้ฟรีนะฮะแต่ว่าจริงๆที่เนี่ยมันก็หายากขึ้นทุกที
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ใช่แล้วแพงด้วย
นะฮะหายากทุกทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหน่วยราชการต่างๆเนี่ยต้องการขยับขยายหรือต้องตั้งหน่วยใหม่เนี่ยทุกคนต้องมาขอหนึ่งสถานที่เนี่ย
ค่ะ
ทำยากมาก
หายากมาก
หายากมากแล้วก็ไม่ประหยัดด้วยเพราะว่าทุกคนก็จะมีอาณาจักรตัวเองจะต้องสร้างห้องประชุมตัวเองต้องมีห้องอาหารของตัวเองนะฮะบริการอะไรต่างๆมันก็ลำบาก
ถูก ใช่ใช่ อ๋อเออจริงด้วยเนาะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมารวมกันนี่นะฮะมาใช้นะฮะห้องประชุมนี่คุณไม่ได้ใช้ตลอดเวลา
ใช้ร่วมกัน
มี42ห้องเนี่ยก็ผัดกันเวียนกันใช้ก็ได้
อ๋อค่ะ
นะฮะมีพื้นที่ส่วนกลางเพราะฉะนั้น ธนาคารอย่างเงี้ยเรามีต้องเกือบ10ธนาคารมาบริการในนี้ สมัยก่อนใช่ไหมถ้าเกิดหน่วยงานเดียวโอ้โหจะเอาธนาคารมาอันนึงทำไงร้านอาหารนี่เรา
อ๋อ
5,000 กว่าที่นี่เลือกกินกันสนุกไปเลย นะฮะอะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้หรือแม้แต่บริการอย่างรถยนต์รถเมล์เงี้ย
<laughs> พุงแตก ค่ะค่ะ มี shuttle bus อะไรใช่ไหมคะ
เราเดี๋ยวนี้ดีกว่า shuttle bus อีกครับเพราะเราเอารถเมล์เนี่ยมาเปิดอู่ในนี้6สายเพราะนั้นมาจากไหนจากไหนแล้วก็
อ๋อเหรอคะ ต้นสายปลายสายอ๋อค่ะ
ต้นสายเลยต้นสายไปทางแล้วก็ให้วิ่งนะครับเพราะว่าก่อนออกนี่ให้วิ่งรอบศูนย์ราชการบริการภายในซะด้วย
อ๋อไม่ต้องใช้ shuttle bus คือ ใช้ยา
ใช้รถเมล์นี่แหละนะฮะวิ่ง
ปืนนัดเดียวนกสองตัวหลายตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
นะฮะ นะเพราะฉะนั้นจึงคุ้มโรงพยาบาลก็ยังอยู่ในนี้ได้นะโรงพยาบาลบ้านแพ้วนี่ยังอยู่ในนี้
ค่ะเคยแต่ไปช้อปปิ้ง Golden Place
ฮะอ๋อ
อะไรใช่ไหมคะ <laughs>
ครับนะฮะ
มีร้าน
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย
ขายของ
ก็ถึงเป็นรูปแบบของนวัตกรรมใหม่ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยทางรัฐบาลเองนี่ก็มีนโยบายนะครับอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เคยทราบงานรัตนโกสินทร์230 ปีใช่ไหมฮะจริงๆเนี่ย รัฐบาลก็มีนโยบายในการที่ว่าจะทำเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ย
ค่ะ
ให้เป็น สถานท่องเที่ยวแหล่งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเพราะฉะนั้นจะไม่มีไอ้กิจกรรมใหม่ๆอะไรเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว
อะฮะ ค่ะ หมายถึงว่าหน่วยงานราชการไม่ควรจะมีอยู่
หน่วยงานราชการคงไม่มีการสร้างแต่ว่าหน่วยราชการเดิมเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็อาจจะต้องขยับขยาย
ค่ะ
ออกมานะฮะไม่
ก็ออกไปเยอะนะคะกระทรวงต่างประเทศก็ย้ายไปนู้นกระทรวงพาณิชย์ก็ย้าย
ออกไปว่า ใช่ อย่างกรมธนารักษ์เนี่ยขณะนี้เนี่ยเรามีศูนย์บริหารเงินตราเนี่ยเราก็จะย้ายออกมาเพื่อสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เหรียญ
อ๋อเหรอคะ
พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์ตรงถนนเจ้าฟ้าเนี่ยติดกับหอศิลป์อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะๆๆ
ยกตัวอย่างเป็นต้นหรือแม้แต่ขณะนี้ก็มีการคุยกันอย่างกระทรวงกลาโหม
อ๋อกระทรวงยังอยู่เนาะ
กลาโหมนี่ก็เขาก็ไม่ได้ขัดข้องนะฮะเพียงแต่ว่าก็ถ้าหาที่อยู่ให้หรือกระทรวงคมนาคมซึ่งแออัดยัดเยียดเต็มที่
อาใช่ๆ
ซึ่งจริงๆอย่างรัตนโกสินทร์เนี่ยก็เป็นจุดที่ก็อเมริกานี่ก็230-40 ปีเราก็พอๆกันเลยนะฮะแต่อย่างวอชิงตันดีซีถ้าคุณศิริบูลเคยไปเนี่ยคงเห็นใช่ไหมฮะเขาก็มีสมิธโซเนียน
ค่ะ ค่ะอะฮะ จ้ะใช่ๆ
มีอะไร
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเที่ยวตรงนั้น
พิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งที่ของเราเนี่ยมีไม่น้อยนะฮะเพราะกรุงเทพตรงนั้นคือจุดศูนย์กลางของอำนาจจุดศูนย์กลางการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์การเมืองเนี่ยธรรมศาสตร์ในวังหน้าหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้อนาคตเนี่ยเราก็อาจจะมีการตั้งศูนย์ราชการ
อืม ประวัติศาสตร์ ใช่ๆค่ะ ค่ะ อื
ใหม่อีกนะฮะในที่ต่างๆในที่ต่างๆนะครับ
ม อ๋อ ในที่ต่างๆอีกเหรอคะอาจารย์แปลว่าที่ราชพัสดุยังมีอีกเยอะใช่ไหมคะ <laughs> ของกรมธนารักษ์ที่ดูแล
ไม่แต่ว่าเขายังไม่ได้บอกว่าไปที่ไหนแต่ว่า
ค่ะๆเดี๋ยวที่ขึ้นก็เดี๋ยวรอบๆขึ้น
ก็ ที่ราชบุรีจริงๆมี 12.5 ล้านไร่
โอ้โฮเหรอคะ
2.5 ล้านไร่นะฮะแต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยถ้าเหลือแปลงที่เยอะๆเนี่ยก็อีกไม่มากแต่ว่าเรียนว่าจริงๆในศูนย์ราชการเนี่ยเมื่อกี้บอกว่า300ไร่เนี่ย
อุ๊ยยังเยอะเลย ค่ะหย่อนไปนิดหนึ่งใช่ไหมัคะ
ย งเตรียมมาอีก150ไร่
อ๋อเหรอคะ
เนี่ยที่นี่ยังมีอีก150ไร่เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นที่ว่างๆเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยผมว่า
อ๋อ
นะฮะถ้ามีการขยับขยายเนี่ยเราก็น่าจะมาตรงนี้ได้อีกส่วนหนึ่ง
โอ้ได้อีกเยอะ สภาไม่เอาสภามาคะอาจารย์
สภานี้เขาจะขอไปเกียรติกายแล้วนะครับ
ตกลงโอเคเกียรติกาย
เขาขอไปเกียรติกายแล้วนะฮะทางสภา
ชัดเจนชัดเจนค่ะค่ะค่ะ
นะฮะหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยจะ
จริงน่าจะเอามาอยู่ด้วยกันไปเลย
นะฮะเพราะฉะนั้นที่เรียกว่าจากสนามหลวงมาถึงพระที่นั่งอนันต์เนี่ยอาจจะเป็นเมืองประวัติศาสตร์เป็นอะไรต่างๆเหล่านี้
เก็บเอาไว้เลยไม่ต้อง มีหน่วยงานราชการแบบเป็นที่ท่องเที่ยวรองรับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะก็เตรียมอพยพ ตอนนี้เดี๋ยวมาคุยแผนการต่อไปว่าจะทำอะไรอย่างไร
ครับ
นะคะสำหรับเรื่องของศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติและเห็นบอกว่ากำลังจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการด้วยเดี๋ยวจะกลับมาติดตามรายละเอียดกันต่อค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ 20 ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด 500,000 บาท ไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด 20,000 บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
กระแสโลกเปลี่ยนแปลง เอเชียเปลี่ยนไป อาเซียนจะทำอย่างไร
ก็ประมาณสัก
ติดตามได้ในมองโลกแบบวิกรม
หมื่นล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ
ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ตี 5:50
สำรวจความคิดเจาะลึกในความต่างเพื่อสร้างปรากฏการณ์แห่งความเข้าใจกับ The Pole เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์ เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์ The List รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและสาระอันน่าอัศจรรย์ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันพุธหลังรายการแจ๋วครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ
9:26 นาทีกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อนะคะอาจารย์ดรนฤทธิ์ ชยสูตรนะคะตอนนี้ท่านเป็นอธิบดีกรมธนารักษ์นะคะยังคุยกับเราเรื่องของศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติจริงๆมีชื่อยาวกว่านี้ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ชื่อเต็มๆคือศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ
ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม
80 พรรษา
2550 ครับ
เป็นการบ่งบอกถึงว่าจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นก็เป็นเฉลิมพระเกียรติในหลวงตอน
80 พรรษา
80 พรรษานะเพราะว่าจริงๆสร้างเสร็จปี 51นะสมเด็จพระบาทเจ้าหัวทรงพระสมภพปี
ค่ะ อื ม ค่ะ
70 เพราะว่านั้นก็ฉลองตอนนั้น
ค่ะไปใช้งานหลายรอบหลายปีแล้วนะคะยังไม่มีพิธีเปิดใช่ไหมคะอาจารย์คะ
80 พรรษา ครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของหน่วยราชการไทยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราต้องทำไปอยู่หมายความว่าการเปิดนี่ก็แสดงของว่าที่นี่พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
นี่ต้องพร้อมเต็มที่ไม่มีปัญหา
ใช่ใช่คือให้ใช้งานไปแล้วพร้อม
หมดแล้ว
เคลียร์เพราะว่าต้องทดลองใช้งานก่อน
เคลียร์หมด ทดลองหมดนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะรับใช้ประชาชนนะฮะศูนย์ราชการนี่นะฮะ
ค่ะจะเปิด อย่างเป็นทางการในเดือนแห่งความรักนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับวันอาทิตย์นี้นะฮะวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เวลา 17 นาฬิกา
อ๋อเอาเลิกซะหน่อยนะคะ 17
นะฮะก็พระบาท เจ้าหัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
ค่ะ
พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเนี่ยเสด็จพระดำเนินแทนพระองค์นะครับ
ศิรัตน์ค่ะ ค่ะ
มาเปิดศูนย์ราชการแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ ก็จะเป็นศูนย์รวมจิตใจก็จะมีท่านนายกรัฐมนตรีมีท่านรัฐมนตรี
อืม
ว่าการกระทรวงการคลังนะครับในพิธีนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะนี่เปิดเป็นทางการแล้วหลังจากนี้ไปจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหมคะจะมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นอย่าง
ก็จะต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เห็นบอกว่าออกแบบนี้ต้องวางแผนประหยัดพลังงานอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะอาจารย์
โอ้ คือตอนนี้ศูนย์เนี่ยสร้างในสมัยที่มีแผนพัฒนาฉบับที่ 10 แผนพัฒนาฉบับที่
ค่ะ
10นั่นนะเขาเน้นเรื่อง Green Society เพราะฉะนั้นตึกอาคารอันนี้เป็นอาคารที่เรียกว่า
อ๋อ
ประหยัดพลังงานจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอาคารเนี่ยอยู่ดูถ้าใครไปดูไปถ้าไปร้านสถาปัตย์เนี่ยไปดูอย่างเปลือกอาคารเนี่ยจะใช้วัสดุพิเศษป้องกันความร้อนจากภายนอก
อืม
ภายในเนี่ยไอ้ความชื้นความรั่วซึมอากาศสู่ภายนอกก็ยาก แสงสว่างเข้ามาได้แต่ความร้อนเข้าไม่ได้
โอ้
อาคารนี้นะฮะ
ใครสนใจน่าสนใจมากเด็กๆน่าไปดู
ถ้าไปดู หลังคา
ค่ะ
เนี่ยถ่ายเป็นหลังคาที่จะเป็นโค้งๆนะฮะเพราะในนี้ลดพื้นที่ความสัมผัสความร้อน
ค่ะ อ๋อ
หรือ แม้แต่ผนังนี่จะเป็นเอียงๆสังเกตไหมฮะ
ลาดเอียงๆหน่อย
ลาดเอียงถ้า
อันนี้คือ
จำได้ก็จะลดพื้นที่สัมผัสความร้อนนะฮะผนังเอียงลดพื้นที่ความร้อน
อ๋อ อ๋อนี่อ่ะลักษณะเอียงๆ
แล้วก็อย่าง
ผนังเอียงๆ
เครื่องเรามีโรงไฟฟ้าผลิตจากก๊าซธรรมชาตินะฮะก็ผลิตนะทั้งแอร์ทั้งไฟฟ้าแล้วน้ำเนี่ย ดีมากระบบกำจัดขยะน้ำเนี่ย 100% ที่ใช้เนี่ยรีไซเคิลกลับมาใช้ได้อีก
อ๋อล่ะอ๋อ
นะฮะอันนี้นะฮะหรือ
โอ้น่าจะเป็นตัวอย่างของอาคาร
เป็นอาคารอัจฉริยะ
ของประเทศไทยอ๋อ
เพราะฉะนั้นอาคารนี้จะมีแบบว่ามามีพิธีส่งข้อมูลต่างๆว่า ตรงนี้อุณหภูมิเป็นอย่างนี้พลังงานควรจะใช้เท่าไหร่หรืออย่างสมมุติว่าเกิดอัคคีภัยเนี่ย
ค่ะ
สามารถส่งสัญญาณเตือนได้อพยพในส่วนที่จำเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นนี่
โอ้น่าสนใจมากเลยนะคะเนี่ย
อันนี้นะฮะหรือแม้แต่หรือแบบอาคารที่เขาออกแบบนะฮะว่า ต้นไม้เนี่ยมีกลางวันนี่ให้ออกซิเจนอย่างเงี้ย
ค่ะ
สามารถดึงออกซิเจนเข้าไปในอาคารได้ด้วย
อ๋อเหรอคะ
นี่เขาเรียกว่าเป็นอาคารอัจฉริยะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆได้รางวัลมาเยอะแล้ว
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้ว อันนี้นี่คือส่วนเทคโนโลยีแต่ว่าส่วนการบริหารงานก็น่าสนใจ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเป็นอาคารที่สร้างขึ้นโดยไม่ใช้งบประมาณรัฐบาลแม้แต่บาทเดียว
โอ้โหนี่เป็นตัวอย่างเลยแล้วใช้งบจากที่ไหนอะคะอาจารย์คะ
นะฮะ คราวนี้เราใช้เรามีพระพัฒนาสินทรัพย์เนี่ยไปตั้ง SPV เป็นองค์การนิติบุคคลเฉพาะกิจขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็เปิดขายให้ประชาชนเนี่ยมา subscribe มา
อ๋อ
หุ้นกู้เพราะนั้น
ซื้อหุ้นกู้ค่ะ
เนี่ย SPV นี้ก็ไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยก็
ค่ะ
ประชาชนก็ซื้อได้ผลตอบแทนดีนะฮะตอนนั้นนะได้ 5-6% ต่างๆเนี่ยเป็น
อ๋อ ค่ะค่ะ
ระยะยาวเป็นการออกบอนด์
อืม
24,000 ล้านได้รับรางวัลเหมือนกันนะเพราะออกบอนด์ใหญ่ๆอย่างนี้เมืองไทยไม่ค่อยมี
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็จะเป็น reference ให้เขาไปใช้ในวงการเงินได้เยอะนะฮะแล้วก็รัฐบาลเองก็
อืม
commit
อ่ะรับประกัน
รับประกันว่าก็จะออกค่าเช่า
ผลตอบแทน อ๋อ
จะตั้งค่าเช่ามาที่กรมธนารักษ์
ค่ะ
ให้กับหน่วยงาน36หน่วยงานนี่ไม่ต้องไปตั้งที่หน่วยงานมาตั้งที่กรมธนารักษ์อย่างเดียวปีละประมาณ 2,000 ล้าน
เออ
2,000 ล้านบาท
มีรายได้แน่นอนที่จะเข้ามาเออ
มีรายได้แน่นอน 2,000 ล้านเนี่ยก็พื้นที่1ล้านตารางเมตรนี่รวมพื้นที่ใช้สอยด้วยเพราะฉะนั้นเฉลี่ยเนี่ย200 บาทต่อตารางเมตรซึ่งถูกกว่า
เออ คือหน่วยงานราชการก็ถูกประหยัดในการที่เช่าพื้นที่
ถูก ประหยัดนะแล้วก็พอ30 ปีปั๊บอาคารนี้ก็เป็นอาคารของราชการเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเด็กจากโมเดลนี่จะกำไรด้วยก็กระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวานะฮะแล้วก็เราก็ได้อาคารที่ดีๆมาด้วยเป็นของ
อ๋อ มาแล้วก็ประหยัด
แล้วก็ประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอันนี้เป็น
โอ้โห วิธีคิดนี่สมกับนักเศรษฐศาสตร์มาเป็นคนคิดนี่
ก็จริงๆไม่ใช่ผมคนเดียวความจริงตั้งก่อนหน้าที่ไปดีก่อนหน้าอะไรเขาคิดกันมากันก่อนนะฮะแต่ว่า
อ๋อเนี่ย คนไทยเรานี่เก่งเหมือนกันนะคะคิดได้คือปัญหาคือคิดได้ต้องทำให้ได้ด้วยนี่คือทำได้
อัน นี้ทำได้แล้วก็ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยคงจะต้องเป็นโมเดลนี้แหละเพราะจริงๆรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็มีโมเดลนะฮะที่
ค่ะ
PPP คือการที่เอาเอกชนมาร่วมลงทุนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ประหยัดงบประมาณถ้าเอกชนมาร่วมลงทุนมันพอร่วมทุนให้ความสะดวกต่างๆเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวคิดของการจัดการบริหารราชการใหม่นะฮะในอนาคต
ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ เออเป็นตัวอย่างหลายด้านเลยนะคะอาจารย์เรื่องบริหารจัดการเรื่องของการออกแบบสิ่งก่อสร้างเรื่องของ
นะฮะ
อะไรนะคะการประหยัดงบประมาณในเชิงเศรษฐกิจ
การ แบบเศรษฐกิจต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นการกล่าวขวัญถึงในวงการโดยตลอดนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะโอ้น่าสนใจเดี๋ยวขยายเฟสต่อๆไปจะมีอะไรตื่นเต้นเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเรียนเชิญท่านอธิบดีมาคุยกันอีกแต่ช่วงนี้กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรนฤชัยสูตรขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์ค่ะจริงๆมีพิพิธภัณฑ์แอบคุยกับอาจารย์บอกว่าพิพิธภัณฑ์เราดีๆเยอะมากเลยไว้เอาเด็กคิดเด็กทำไปนำมาเสนอกันแล้วกันว่ามีอะไรน่าไปเที่ยวบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันวันนี้นะคะจะพาไปรู้จักเกี่ยวกับหนังสือสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องสายตาแบบสัมผัสเลยน่าสนใจขนาดไหนสำหรับคนทั่วไปด้วยนะคะไปชมกันได้เลยค่ะ
ได้ยินดีนะครับ ขอบคุณมากครับคุณสมบูรณ์ครับขอบคุณครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับ ใครที่เป็นแฟนหนังสือเจ้าชายน้อย วันนี้ซันต้ามีข่าวสารมาอัปเดตกันครับ ว่าตอนนี้หนังสือเจ้าชายน้อย จะออกมาเป็นแบบฉบับสัมผัสแล้วนะครับ จะมีหน้าตาอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับผม เพื่อนๆหลาย ๆ คนที่เคยได้อ่านเรื่องราวของเด็กชายตัวเล็ก ๆ ที่มาจากดาวดวงน้อย B612 ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือภาพยนตร์ The Little Prince หรือว่าเจ้าชายน้อย เป็นวรรณกรรมเยาวชนคลาสสิกระดับโลกของอองตวนเดอะแซงเต็กซูเปรี ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2486 หรือเมื่อ 70 ปีที่ผ่านมา และถูกแปลไปกว่า 260 ภาษาทั่วโลก เรียกได้ว่าเป็นหนังสือเยาวชนที่ครองใจผู้อ่านไปทั่วโลก และต้นปีนี้มูลนิธิอองตวนเดอะแซงเต็กซูเปรีจะเตรียมเปิดตัวหนังสือ The Little Prince Sight and Touch ฉบับสัมผัส เพื่อแบ่งปันเรื่องราวและจินตนาการไปสู่ผู้พิการทางสายตา ไม่เพียงเป็นการบอกเรื่องราวด้วยตัวอักษรเบรลเท่านั้น แต่ยังเป็นหนังสือเรื่องบวกภาพที่สามารถถ่ายทอดภาพประกอบต้นฉบับที่มีเอกลักษณ์ของผู้แต่ง ให้ผู้พิการทางสายตาได้ดื่มด่ำจินตนาการทั้งเรื่องและภาพอย่างมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นครับ หนังสือเป็นสิ่งที่สร้างจินตนาการ และเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กว้างไกล เพราะฉะนั้นเราควรจะอ่านหนังสือกันให้เยอะๆนะครับซันต้า เด็กชายภูมิธเนศชำนาญเวชเด็กคิดเด็กทำรายงาน สวัสดีครับ
เด็กๆน่ารักก็สดใสยามเช้ากลับมาดูกันดีกว่า
พี่หญิงพยายามจะพูดถึงว่า
<laughs> ดูผู้ใหญ่ก็สดใสเหมือนกัน
ขัดแย้ง สดใสเหมือนกันไม่แพ้เด็กๆนะคะเอาละค่ะไปกันที่ต่างประเทศอย่างที่
ค่ะ
ครับ
บอกว่าน้องเต้สุภจน
ใช่ ค่ะ
ไปแล้ว
หายไปแล้ว
ก็ไปขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ เพราะว่าต้องรีบ
ทำไมก็ทิ้งน้องแคลร์อย่างนั้นล่ะคะ
ก็เลยอยู่คนเดียวไม่เป็นไรค่ะวันเดียว
ใช่ไหม นะ
เหมือนกันอยู่คน
เอง
วันเดียวเอง
เดียวเหมือนกัน
นะคะต่างประเทศเพิ่มเติมเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมีเรื่องของนายจ้างตัวแสบนะคะ ที่เบี้ยวเข้าจ้างค่ะ แล้วก็มีเรื่องของ State of the Union Address ของประธานาธิบดีบารักโอบามาด้วยค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ